สาวที่แชมป์แค่แรกแล้วเนี่ย
น่าจะใช่ครับ
อ้อมน้อยไม่ได้เหรอได้แล้วเพชรน้องบีอ่ะ เสมอหรือเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้
เหมือนจะกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป ไปข้างนอกสัมภาษณ์นอกไป ต่อยกันดีครับพวกนี้ต่อยกันดีมากๆครับ
เป็นยังไงครับ ไปพลาดยังไงครับ
ก็เดินกะว่าจะ จับในครับ แต่ก็พลาดไปโดนศอกโดนหมัด ก็เลยเสียลูกนับให้พี่เขาครับแล้วเกมมันเลยต่อยยากตรงนี้
คู่ชกเขาเป็นยังไง
ก็แข็งแรงครับก็ ถือว่าพี่เขามาดีด้วย
มีโอกาสอยากแก้มือไหม
ถ้าแก้มือได้ผมอยากแก้มือครับอยาก อยากมีโอกาสอีกสักครั้งครับ
หรือว่า
น้ำหนักเท่าไหร่แกม
ก็ร้อยห้าเท่านี้เดิมได้ครับ
เท่านี้เลย ครั้งนี้ที่ชิงแชมป์ครั้งแรกป่ะ
ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ ครั้งที่สองนะได้ครับ
ได้ไหม
แล้วก็ไปอ้อมน้อยล่ะอ้อมน้อยไม่ได้
อ้อมน้อยไม่ได้ครับ
เข้ากับชิงครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับ
ได้ครั้งเดียว
ได้ครั้งเดียว
ไม่เป็นไรสู้ต่อไป ครับ
มีอะไรจะบอก เอฟ ซี ไหม
เดี๋ยวไปดูตัวชนะหน่อยฮะ คู่นี้ต่อยดีต่อยดีต่อยดีทุกคู่เลยนะครับ มวยต่อยดีทุกคู่ เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีรามาดาออดาร์ครับออดาร์พูดไทยได้ไหมฮะ
พูดได้ครับชัดเจนเลยครับ
โอ้ จังหวะนั้นถ้ากลับกันเนี่ยถ้าถ้าเราเด้งไปเป็นคนเด้งโดนเชือกเนี่ย ไม่น่านะ
ผมว่าถ้าว่ากลับกันนะผมผมไม่ไม่น่าไม่น่าเนี่ย
เออ หลายคนมองว่าเราแบบว่าใจร้อนเลยไหมไปไปบวกเขาไปอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใจร้อน
เออ
ว่า
แต่เอาจริงคือมันไปโดนก่อนด้วยตั้งแต่แรกเลย
ได้นะ ใช่ครับ พอเตือนก่อนแต่แรกเลยครับ
เออ
ก็พอ เหมือน มันดิ้งเชือกมา
เออ
ผมก็
ของเรามันไม่ได้เด้งเชือกอ่ะเออ
เมาครับมันมันใช่ เหมือนเขาก็เหมือน ฟื้นนะครับมันได้สติครับพอได้เชือกเด้งกลับมา
เออ เออ เสียดายเนาะ
ได้มากครับ
ไม่เป็นไรยังไงก็ยังไงก็ยังสู้ต่อ
ครับผม
หลายคนถามว่าจะมีโอกาสกลับมาต่อยสลับห้ายกบ้างไหม
ก็แล้วแต่แล้วแต่ ป๋าแล้วแต่พี่เบียร์
คือถ้าอย่างเมื่อวันศุกร์ชนะไปเนี่ยยังไงไม่ได้กลับมาต่อยห้ายกแน่เพราะว่ามันเซ็นสัญญาวันใหญ่ไปหมดแล้วแต่ทีนี้ไม่ได้เซ็นก็อาจจะมีกลับมาทำฟอร์มบ้าง
ใช่ใช่ ครับได้ครับ
เออนะฮะแต่เอาจริงๆไม่ต้องทำฟอร์มก็ได้นะต่อยที่นู่นต่อได้เลยนะเพราะมันเพิ่งแพ้ต่อยทั้งหมดกี่ไฟต์
ปล่อยมาแปดกับเป็นหนึ่งครับ
แปดแพ้แค่ไฟต์เดียวนะ เออเสียดายเสียดายไม่เป็นไรสู้ต่อไปครับ
ครับ
ยังไงนี่คือน้องรักผมอีกหนึ่งคนแล้วก็ ผมยังยืนยันเสมอว่าค่ายเกียรติเพชรเนี่ยชาติพยัคฆ์เนี่ย สมควรต่อยวันมากที่สุดแล้ว โอเคครับสู้ต่อไปครับ
ครับ ครับ
เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ไม่ได้โบนัสนะอันนี้ไม่คุยนะไม่ได้โบนัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอไปโฆษณามันออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างใน
ร้อยยี่สิบสามปอนด์ชนะเพชรศิลาวอ
เดี๋ยวครับ
นี่เป็นยังไงเจอสมัยก่อนเลย
จ่าครับ
มันอยู่กับเรา
เอฟ ซี บอกให้เต้นเต้นให้ดูอีกสักทีหนึ่งนะ เต้นขอเต้นโชว์หน่อย เออ เต้นบนวันนี้วันนี้เต้นบนเวทีได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับโอ้โห
เพราะได้แชมป์แล้ว
วันนี้ ไอ้เจ้าที่สนามอนุญาต ดีใจดีใจครับขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้แชมป์เส้นแรกในค่ายป่ะครับจ่า
จะเส้นที่สามเส้นที่สี่แล้วครับ
เส้นที่สามละ มีมีใครบ้างครับจ่าครับ
มีเพชรกิติแล้วก็ยอดอีสาน
อ่า
แล้วที่เส้นที่สาม
อ่า อันนี้เส้นที่สาม
ใช่ครับ
โอเคครับอ่ะขอบคุณครับจ่าครับ
ใช่ครับ
ไปด้วยนะครับไปตรงนี้นะครับออกนี้เลย จ้าจ้าพาน้องไปด้วยจ้า
ครับ ออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วไปอยู่นู่นแล้วไปอยู่ที่ อยู่ที่นู่นแล้ว
ยินดีกับแชมป์คนใหม่ครับ นี่คือแชมป์เส้นเส้นแรกในชีวิตหรือเปล่า
เส้นแรกในชีวิตครับ
เส้นแรกในชีวิตเลย
ครับผม
วันนี้ จากบ้านมาคิดไหมว่าเราจะได้แชมป์กลับไปบ้าน
ก็
ความความรู้สึกตอนแรกเป็นไงบ้างรู้สึกแรก
แล้วก็อยากได้ครับอยากได้
อยากได้เคยชิงเคยได้มาบ้างไหม
ไม่ครับเคยเคยแต่ยืมของพี่เทพบุตรมาใส่ถ่ายรูปเล่นครับ
ไม่เคย
โอ้
ไม่เคยชิงไม่มีโอกาสได้ชิง
ตอนสมัยเด็กๆ
ไม่มีโอกาสได้ชิง
ถ้าอยู่ค่ายจาเจนแล้วถ้าน้องตั้งใจ
อ่า
ต้องได้ต้องได้ครับเส้นนี้เส้นที่สามของค่ายแล้วก็
เส้นที่สามค่าย
ครับครับครับ
จ่าเจต
ทำ
วันนี้
ทำมาสามปี
วันนี้ตามเกมตามแผนที่วางให้น้องชกวันเนี้ยมันยังไงอ่ะ
ก็ตามเกมนี้เลยครับรอบวกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวก็ได้ลูกหนักนะครับแล้วเพราะน้องเขาเก่งด้วยเขาเลือกตั้งสติได้ดีกว่าเราที่บอกอีกนะครับ
เพราะ เพราะว่ารูปร่างค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ
ใช่
วันนี้วันนี้
เพราะเราไปบวกเขาแบบต่อเราสู้ไม่ได้เราต้องรอจังหวะ
จังหวะที่เด็ดของเราวันนี้ที่วางไว้ก็คือหมัดใช่ไหม
ใช่ทั้งหมัดทั้งศอกครับที่รอ
อ๋อทั้งหมัดทั้งศอก
รอรอลูกขโมยต่อย
อ๋อ
นะครับ
คือขโมยต่อยหมายถึงว่าเกี่ยวหัวเข้าบ้านประมาณนี้
ใช่
โอ้โหจากเจตวันนี้
เพราะเราตัวเขาใหญ่มากเรากลัวจะต้านไม่ไหวตอนนี้ก็เราก็ต้องต่อยทรงนี้
ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้นับลูกนั้นเนี่ยจ่าเจตมองว่าเกมเกมการชกมันจะผิดผิดแผกจากนี้ไหม
ผมก็ ก็ยังชนะอยู่ครับ
อ๋อยังชนะอยู่ใช่ไหม
เพราะผมมองดูยังชนะอยู่เพราะน้องเขามีสติทุกยก
เออ
เพราะต่อยมวยเขาเสียจังหวะแค่พอชนะแล้วเขาทำไม่เป็น
อ๋อ
กันตัวไม่ค่อยถูกนะครับ
ครับผมครับผม
ตอนนี้เลยมองดูแบบน่าเกลียดนิดนึงนะครับ
อ่า ก็คือพูดง่ายๆว่าแต่ละยกเนี่ยเราเราก็เหลื่อมเหลื่อมเขาอยู่ตลอดเวลาทุกยกเลย
ใช่ เขาต่อทุกยกแต่เขามันไปไม่ได้มวยคือมวยมวยเราทำได้นะครับ
อืม ครับผม อ่าอ่าก็คืออาวุธมวยเรามันอยู่ที่เรา
ใช่
ครับยิ่งได้นับปุ๊บเนี่ยจ่าเกียรติก็มั่นใจเลย
ไม่ฟังแล้วครับโอ้โห
วันนี้
เต้นอย่างเดียวเลยครับ
วันนี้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 ได้เต้นกี่รอบแล้วเนี่ย
น่าจะนับไม่ถ้วนนะคุ้มนะ ที่มาอยู่ช่องเจ็ดสามปีเนี่ย
เอาเอาละครับเจ้ากุมารเป็นไงบ้างเอาพูดถึงจังหวะที่ได้นับหน่อยเลยจังหวะนั้นเนี่ยเข้าไปยังไงมันมันถึงได้นับอ่ะ
ยืนยืนยืนวัดเลยครับ
ฮะ
ยืนต่อยปกตินี่นะครับเขาเขาโดนก่อนครับ
ยืนต่อยหมัดใช่ไหม
หมัดครับ
หมัดใช่ไหมรู้สึกว่าเขาเขาเขาจะเมา
เพราะเขาเขาจะออกเขาจะเอาหมัดหัวแล้วก็หมัดซ้ายตามทุกครั้งแหละเราพร้อมที่จะรอแก้ทางเขาอยู่แล้วนะครับ
หลายหลายชุดเหมือนกัน อ่าอ่า
เรารอบวกเต็มที่แล้ว
อาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
ก็น่าจะได้อยู่ห้าหกหมื่นครับ
โอ้โหห้าหมื่นแล้วแล้วเส้นนี้นี่อัดฉีดได้ไหมครับหรือไง
ตอนนี้ใส่ใส่ไปอีกครับรับแชมป์ไปเรื่อยๆ
การทำยอดกุมารนิดหนึ่งนะครับในการเจอกับคู่ต่อสู้คนนี้เขาใหญ่กว่าเราตั้งเยอะเลย
เดี๋ยวเจอคู่ต่อไปคู่หน้าครับยินดีกับคนชนะด้วยนะครับ
นี่ไม่ได้โม้ตัวจริง